สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูง่ายๆสักหนึ่งเมนูนั้นครับนั่นก็คือข้าวไข่ข้นเบคอนนั่นเองนะครับผมส่วนผสมและวัตถุดิบก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำเบคอนเนี่ยไปอุ่นด้วยไมโครเวฟก่อนนะครับผมตัวนี้ผมก็แช่เย็นมานะ จากนั้นก็เตรียมถ้วยมา1ใบนะครับ ตามด้วยไข่ไก่ วันนี้ผมจะใช้ไข่ไก่ทั้งหมดจำนวน4ฟองนะครับผมก็นำไข่ลงมาตอกใส่ถ้วย แล้วก็ปรุงรสได้ตามใจชอบเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็จะใส่แค่ซีอิ๊วขาวแล้วก็พริกไทยดำนะครับ เนื่องจากว่าตัวเบคอนเนี่ยก็จะมีความเค็มอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ เราก็จะปรุงรสไม่เยอะนะครับ จากนั้นเราตีไข่ได้ที่แล้วก็เปิดเตาตั้งกระทะนะครับ ผมเทน้ำมันพืชลงไปสักเล็กน้อยนะครับ ตามด้วยเนยสดรสจืดนะครับ ผมวันนี้ผมก็จะใช้จำนวนทั้งหมด4ก้อนนะครับ พอเราใส่เนยลงไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องรอให้เนยละลายก็ได้นะครับแค่กลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้แล้วก็ใส่ตัวเบคอนลงไปได้เลยนะครับ เราก็จะผัดเบคอนกับเนยให้มีกลิ่นหอมสักเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็เทไข่ของเราลงไปเลยนะครับ เทไข่ลงไปแล้วเนี่ยเราก็ใช้ตะหลิวเนี่ยเขี่ยไปเขี่ยมาได้เลยนะครับผม ก็จะเป็นวิธีการทำไข่ข้นนะ ก็ไม่ต้องรอให้ไข่สุกมากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสุกมากก็จะกลายเป็นไข่เจียวนะ เราก็จะให้สุกแค่พอประมาณนะครับ จากนั้นก็นำไข่ของเราเนี่ยลงไปเทราดตัวบนตัวข้าวได้เลยนะครับผม สำหรับเมนูไข่ข้นเบคอนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่สามารถทำทานที่ เองได้ง่าย ๆที่บ้านเลยนะครับ หรือว่าใครที่อยู่หอเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ ใช้เวลาไม่นานครับ แล้วก็การเตรียมวัตถุดิบก็ไม่นานด้วย หลังจากนี้ผมก็จะโรยหน้าด้วยต้นหอมซอยนะครับ แล้วก็พริกไทยป่นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีนะครับ ก็สามารถได้ทานแล้วนะครับ กับเมนู ข้าวไข่ข้นเบคอนนะครับผมเพื่อนๆจะใช้เป็นแฮมหรือว่าจะใช้เป็นไส้กรอกเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบได้เลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อยากให้ทำเมนูไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะติชมกันได้ครับผม สวัสดีครับ